สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องกินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสานครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจวดๆ เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ จู๊น้องงัวนะครับ พี่น้องเบิ่งแหน่ ไข่สาใหญ่ๆ นะครับผม ฮากกล้วย เบิ่ง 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 เบิ่งพุ้นนะครับ ให้เห็นใกล้ๆ เลย นี่คือน้องงัว แซ่บๆ มา มื้อนี้บ่เฮ็ดเป็นแบบอ่อมเป็นแบบหยังดอกครับ อยากกินแบบจั่งซี้นะครับ พี่น้อง ก็เลยแบบเฮ็ดแบบจุดีกว่าจั่งซี้นะครับ มา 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 นี่ปาด ที่จริงดึงเอาก็ได้ ดึงเอาก็ได้เด้อเนาะ เนี่ย อันนี้เป็นฮากกล้วยมัน จุกินกับแจ่วขมครับพี่น้อง แซ่บ สุดยอดเลย แล้วแต่เฮา เฮามักส่วนใดเฮาก็ปาด ตั้งอัน อยากมาปาดให้เบิ่งซื่อๆ เด้ครับ ก็สิกินแบบจั่งซี้ล่ะ แซ่บมาก มีบ่พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินน่องงัว น่องงัวน่องควาย ของแซ่บเลยครับนี่
มันสิเปื้อนหมุนเข้าไปนอน ยับหมุนเข้าไป ถอยออกมา อย่าไปกวน
ว่ามันสิหยำปุดปุดปุดดีดีกว่า แซ่บ กินแต่อ่อมหลาย ก็เลยแบบเปลี่ยนใหม่ กินแบบจุ ลองเบิ่งก่อนนะ ซั่นเด้ ก็เลยได้จุซะตัว วางไว้นี่โลด อร่อยครับ พี่น้อง ตอนนี้น้ำหนักเหลือ 78 แล้วพี่น้อง ลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ดีใจนำผมแน่ <laughs> ตั้งใจหลายครับ การลดน้ำหนักรอบนี้ 3 เดือนครึ่ง ตอนนี้ 28 24 25 กิโลนะครับ เหลือ 78 เอามารวมกัน จาก 103 เหลือ 78 ไผอยากได้สูตร เม้นได้เด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาผอม ผอมแบบบ่ต้องพึ่งยาลดน้ำหนัก บ่ต้องออกกำลังกายให้เมื่อย ผอมแบบไม่โทรมมีจริงนะครับ ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ความชอบเนาะ บางคนก็บ่กล้ากิน ของแซ่บอยู่กับผู้มักคือเพิ่นว่าล่ะครับ พี่น้องทางติ๊กต็อกนะครับ ที่สนใจ ทักมาทางเพจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทักมาทางเพจเฟซบุ๊ก ชื่อเดียวกันนี่แหละ กินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนี่แหละครับ แล้วก็ทักข้อความมาเลยนะครับ เพราะว่าในติ๊กต็อกน่ะ ผมแจ้งรายละเอียดบ่ได้นะครับ เอาฮาก เอาอันนี้เบิ่งก่อนนะ กินแบบใดก็แซ่บ ผู้ใดมักอ่อมใส่ผักอีเลิศก็แซ่บ แล้วแต่ความชอบ ผมนี่กินมาเบิดซุอย่าง อ่อม กินดู๋อยู่อ่อม มื้อนี้เลยว่า ลองเป็นแบบจุเบิ่งก่อนนะซั้นเด้ กินยามใดก็แซ่บ ของมักคือว่า ช่วงนี้ฝนตกพี่น้อง ต้องระวังเรื่องไข้เลือดออกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผมนั่งอยู่นี่ยุงก็กัดเนี่ย ขนาดอยู่ที่โล่งๆ เด้นี่ อากาศมันชื้นครับ ขอบคุณพี่น้อง ที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ